ลองดู สวัสดีครับน่ะฮึน่ะฮึน่ะฮึน่ะอารมณ์ดี เออสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง YouTube ถือว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ที่เราห่างหายไปนานนะครับ ที่เราห่างหายไปนาน วันนี้น้องปอร์เช่ให้ยังลูกปอร์เช่ยังครับ เนี่ยอยากลุกหรืออยากนอนลูก อยากลุกหรืออยากนอน อื
อืม
ม เอาจม เอาว่าไปลูก เออ ขึ้นน่ะขึ้นน่ะ ครับ ฮะ เจเอาอย่างลูก เจสิเฮ็ดหยังครับ เพิ่นน่ะเบิ่งพี่น้องครับ อ่า สามเดือนเท่าไหร่ก่อนเนี่ยอายุน้อง
วันที่สิบแปดก็สี่เดือน
อืม เฮ้เฮ้หรือว่าหิวอีกติหิวอีกบ่ครับ
เมื่อไม่กินนมไม่กิน
หิวนมอีกบ่ครับ เอาหิวนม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 ครับหิวนมแล้วหิวนมแล้วเอาลูกเอาลูกเอาลูกเอา เอาลูกเอาลูกเอาเอ้อหิวนมแล้วครับ ข้อยหิวนมข้อยกินนมบ่อิ่ม นะครับ นี่ ปอร์เช่หิวนมครับกินนมบ่อิ่มครับทุกคนครับ ฝากกดติดตามฝากอ่าส่งกำลังใจ ติดตามคลิปน้องปอร์เช่ไปด้วยนะครับทุกคนครับพี่น้องทาง YouTube พี่น้องแฟนคลับสุขุสุขคนที่ เข้ามาดูคลิปนี้นะครับขอให้ทุกคนร่ำรวยเงินทองมีความสุขกันทุกคนนะครับสำหรับปีใหม่นี้นะครับ เห็นไหมลูก อืมอวยพรให้พี่น้องร่ำรวยเงินทองเด้อผู้ใดที่เขาเบิ่งปอร์เช่ ผู้ใดที่เขามาติดตามคลิปของปอร์เช่ขอให้ร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านทุกท่านทุกคนนะลูก นี่แม่ไปล้างขอนมเด้อคุณนายเอ้ย
ไม่
ปาดเอา
ค่ะสนใจลูกคุณอะ
อืมสนใจอยู่โอ้ตายตายเงี้ยเขาโหดังซะเนาะ
<laughs>
<laughs>
อ๋อทำไมไม่นอนครับ
อืม
ทำไมไม่นอน
นั่นน่ะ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 
แล้วทำไมไม่นอนล่ะครับกอดกอด
นั่นน่ะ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 
มือย้ำนี่กอดกอดนมโตขึ้นแล้วอย่ากอดกอดเล่านะ
อย่าเด็ดขาดนะลูก
ขนาดขนาดปากแก๊บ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 
อืม
<laughs> มือเปียกเบิดเดียว ไม่เอานะคะครับ
อืม
ให้แม่กินน้ำเน
อืม เขาอยากนอนแล้ว เอออยากนอนแล้วถ้าอากาศอยากนอนจะประมาณนี้ครับ
ครับลูก อะไร
นี่แหละอยากนอนอยากนอนแล้ว ว้าย
ไหน
อา
เออครับครับเออโอเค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 
อา อัน
<laughs>
คุณแม่บัดใดอันข้างล่างเจ้าสิเคลียร์ทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับ
ไปมื้อนี้ล่ะค่ะค้นไปมื้อนี้ล่ะ
อาเคลียร์แหน่เด้ออย่าให้พี่น้องเวลาถ่ายคลิปลงน่ะ
บ่อายค่ะ
เพิ่นเลยสิว่าเรือนหยังมารกแท้บัดนี้ว่า
เฮียนไหนบ่ฮกค่ะ
เออ อืม อืม อื้อหือ
ภาษาภาษา
ฝรั่งน้อยผู้ใดก็ว่าฝรั่งน้อย ผู้ใดก็ว่าฝรั่งน้อยแม่นบ่ลูกแม่นฝรั่งน้อยบ่
มือน้อยๆของแม่
อืม เออ
เออ ติลูก
เออเอาจม
ติครับ ไปบ่มื้อนี้ไปนอนตื่นขึ้นอาบน้ำเราไปช้อปปิ้งครีมหนูก็หมดสำลีเช็ดตูดหนูก็หมด อะไรก็หมด ใช่ไหมครับ มันหมดทุกอย่างเลยอะ อะไรก็หมดแพมเพิร์สก็ต้องซื้อมาไว้อีก เออจริงครับ
อิหยังเกาะ
โอ้ยก็
จ๊อดๆเป็นหยังลูก
ก็
เออ
แพมเพิร์สก็หมด
อืม
ทิชชู่ก็หมด
ฮะ
สำลีเช็ดตูดก็หมด
อื้อหือ
อะไรก็หมด
อืม
คนอะไร
อืม
แล้วก็กินเก่ง อะไรอะไรก็หมด หมดทุกอย่าง ใช่ไหมครับ ใครจะไปหาเงินไหวอ่ะ ไปอยู่กับหลวงพ่อเลย เพื่อที่จะไปหาเงินไหว
น่ะเอ
เพื่อที่จะไปหาเงินไหวล่ะ
ออีลูก อื
แพมเพิร์สก็หมด
ม
นมก็จะหมด ทิชชู่เช็ดตูดก็หมด อะไรก็หมด ผงซักผ้ากาเบิดน้ำยาปลาผ้านุ่มกาเบิด คุณก็ต้องไปเรียกเองนะของคุณน่ะ